ประธานในพิธีนะครับซึ่งเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรียนเชิญท่านนะครับในนามประธานและคณะกรรมการ กับเมื่อวันที่
หารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดหนองคาย คุณมนวิภาโพธิสิงห์กุลประธานหอการค้าหนองคายและนายกสมาคมการค้าจีน
เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผู้บริหารของมูลนิธิต่างๆนะครับ ได้มาร่วมกิจกรรมสำคัญในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานประธานมูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถานนะครับ ก็เป็นการจัดงานติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นบุญกุศลนะครับ ในการทำบุญของศูนย์ วี อาร์ กู้ภัยหนองคายครบรอบ ยี่สิบ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของการก่อตั้งศูนย์ วี อาร์ กู้ภัยหนองคายนะครับ ของมูลนิธิสว่างคงคาสถาน แล้วก็งานสำคัญก็คือ ขออำนาจบารมีของหลวงพ่อพระไสย เจ้าแม่กวนอิมองค์โป๊ยเซียนกวนซือนะครับ ที่ทุกท่านได้เคารพนับถือเนี่ยจงดลบันดาลให้ทุกท่านและก็ครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยสุขภาพที่ปลอดภัยนะครับ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละตลอดไป แล้วก็ขอให้จัดงานการจัดงานมหากุศลในครั้งนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่มารับ ส่วนในการแจกในวันนี้เนี่ยได้กลับเดินทางกลับบ้านนะครับ อย่างมีสุขภาพ วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วนะครับผมขอเปิดงานเทศกาลที่กระจาดแจกทานหรือซีโกครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โอกาสนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
การนะครับเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและรวดเร็ว ซึ่งบัดนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้เริ่มนะครับเป็นผู้กองและพี่น้องก็เดินทางมากับตั้งใจเป็นสายนะครับโดย ตอนนี้คุณพร้อมแล้วส่งสัญญาณมานะครับโดยมีท่านสสกระแสตระกูลพรพงศ์ท่านนโยนวาภาปีนะครับและคณะกำลังทำงานซอยในการเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องใช้ระยะเวลาอันสั้นในการมอบนะครับ สองพัน คน ที่ได้รับมอบผู้กองได้รับเชิญมานะครับโดยที่นี่มอบ สองพัน คนนะครับในขณะนี้ที่สมัยเป็นรองนายกอบจเป็นอาชีพจัดแถวเพราะฉะนั้นท่านรองกระแสสสกระแสไม่ต้องมาจัดแถวครับพี่น้อง สมัยเป็นรองนายกอบจอายุสิบเก้าปีก็จัดแถวแบบนี้ละซึ่งได้มีดำเนินการมาต่อเนื่องที่เจ็ดปีที่ผ่านมา พี่น้องที่มานะครับบัดนี้คุณตาคุณยายผู้สูงอายุและคนพิการได้มารับมอบแล้วนะครับต่อไปครับชุดต่อไปทยอยมาเลยครับ พี่น้องขอความร่วมมือนะครับพี่น้องคณะทำงานนะครับได้จัดแถวเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะสสเมื่อนี้เป็นผู้แทนราษฎรของพี่น้องแล้วก็ได้มาทำหน้าที่ น้อยมาตามขอแนะนำของท่านสสหนองคายนะครับพร้อมทั้งท่านหัวหน้าหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวท่านรองผู้การ ประกาศรองอาวุโสเหล่ากาชาดตลอดคณะกรรมการแรกขอให้ได้เดินทางกลับเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เป็นการ แออัดนะครับพี่น้องอากาศอบอ้าวนะครับพี่น้องเดินทางกลับด้วยครับพี่น้องที่มาจุดสสกระแสตระกูลพรพงศ์ ท่านที่ปรึกษาวัชโรนวัฒราตรีและคณะได้ร่วมกับมูลนิธิ สว่างคงคาธรรมสถาน
นะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะประกอบพิธีนะครับเราเรียนเชิญท่าน
หลานขา